เรามาอยู่ใน Nissan March นะครับ ตัวนี้ติดตั้งในส่วนของจอ Android แรม สี่ นะครับ รอม หกสิบสี่ นะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ มาใช้ได้ สองจุดหก กิก เหลืออยู่ สี่ กิกนะครับ ไอ้จากทั้งหมด สี่ กิกนะครับ จอ Android ตัวนี้ก็จะสามารถปรับเสียงเป็นระบบเสียง ดี เอส พี นะครับ จอมีโหมดถนอมสายตานะครับ ตัดแสงสีฟ้านะครับ ขับขี่ยามค่ำคืนไม่กวนสายตาเรานะครับ มีโหมด Standby นะครับ ก็คือโชว์เป็นนาฬิกาหรือนะครับ เป็นแบบปิดหน้าจอนะครับ ก็ได้เช่นกันนะครับ เราอยากฟังเพลงเดินทางนะครับ แต่ว่าไม่อยากให้แสงรบกวนสายตาก็สามารถปิดแสงได้นะครับ ปิดหน้าจอนะฮะ เปิดไฟหรี่ ไฟหน้ารถนะครับ ก็มีไฟปุ่มให้นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีความสังคมอะไรนะครับสำหรับตัวรถนะครับ แล้วก็สามารถแบ่งสองหน้าจอได้ปกติเลยนะครับ นอกจากนี้ก็สามารถใช้คำสั่งเสียงได้นะครับ ค้นหาเส้นทางนะครับ ไปเชียงใหม่นะครับ เส้นทางใหญ่ๆ เส้นทางหลักๆนะครับ Google Map สามารถนำพาเราไปที่ปลายทางได้เลยนะครับ ไม่ต้องเลือกเส้นทางเองนะครับ แล้วขณะเดียวกันนะตัว YouTube นะครับ ก็สามารถใช้คำสั่งเสียงได้ด้วยเช่นกันนะครับ ไปเที่ยวเชียงใหม่ ก็รอให้เราเปิดนะครับ ชมรีวิวฝั่งหนึ่ง
วันนี้ถึงคราวที่พวกเราชูไปไหนจะมา
นำเส้นทางฝั่งหนึ่งนะครับ ไปเชียงใหม่นะครับ ตัวนี้รู้สึกจะรับสัญญาณ จี พี เอส ได้ไม่ค่อยดีครับ จุดนี้ก็จะไม่นำให้นะครับ ไปดูในส่วนของ ดี เอส พี นะครับ ปรับเสียงนะครับ Equalizer นะครับ มี Surround มีปรับตำแหน่งคนขับนะครับ ปรับ Bass Enhance Sound Filter นะครับ ครบครันนะครับ การเรียกแอปนะครับ ดูได้เลยนะครับว่าคล่องตัวนะครับ มากขนาดไหนนะครับ ตัวนี้ Netflix นะครับ สามารถลงชื่อเข้าใช้ชมสาระบันเทิงได้ตลอดการเดินทางครับ ลุกทีวีนะครับ ก็ดูทีวีสดๆนะครับ แก้เหงาคลายเครียดรถติดนะครับ ชมได้เลยใช้สัญญาณเน็ตจากมือถือนะครับ แชร์ hotspot หรือจะใส่ซิมก็ได้นะครับ ตัวเขาสามารถใส่ซิมได้นะครับก็โฆษณานิดนึงนะครับ ลุกทีวี
อยู่ที่คาสิโนฝั่งเมียนมา เดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาติดตามรายละเอียดครับ
ก็สาระบันเทิงมีครบถ้วนเช่นกันนะครับ เราสามารถลงชื่อเข้าใช้ Play Store นะครับ เพื่อที่จะลงแอปต่างๆเพิ่มเติมได้นะครับ สนใจติดต่อได้นะครับ ร้าน Alex Auto Shop นะครับ หนองมนชลบุรีครับ เรามีจอสเปคตั้งแต่แรมหนึ่งจนถึงแรมแปดเลยนะครับ เกี่ยวกับอุปกรณ์นะครับ เป็น Android เวอร์ชันสิบเอ็ด นะครับ ตัวล่าสุดเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะตกรุ่นอัปเดตไม่ได้นะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ